อะไร เมื่อกี้ชี้มืออะไรฉัน
ไม่เหรอ
เออไม่ใช่ เมื่อกี้ยายชี้มืออะไรฉันนะ เมื่อกี้ฉันเดินผ่านมายายชี้หน้าฉันทำไม
อ้าว
ฮะ
ที่เล่นไม่รู้ที่มึงอะไรแล้วที่ใครก็ไม่รู้
ฮะ อ้าวเมื่อกี้ยายชี้ฉันน่ะ
ไม่ใช่
ฮะ
ไม่ใช่
อ้าวไม่ใช่แล้วชี้ใครอะ
ใครไม่รู้
อ้าวฉันเดินผ่านมายายชี้หน้าเงี้ย
เหรอ
เออ
เออไม่รู้ว่าใครอะ
ไม่รู้ว่าใครอ้าวจำฉันไม่ได้เหรอ
ตามันฟ้าวะ
เหรอไล่หนึ่งไปไหนหนึ่งอะ
ฮะ
ไอหนึ่งไปไหน
ไอ้หนึ่ง
เออ
ก็เนี้ยไอ้หนึ่งเนี่ย
อ้าวใช่เหรอ <laughs> นึกว่าจำไม่ได้เลยดิ
อ่
เอ้ยวันนี้จำได้เหรอเนี่ยเออแต่งตัวสวยเนี่ย
า อ่า
ไหนลองใส่หมวกสิ
ใส่ไม่เสีย
นี่ไหนหันหน้ามางี้โอ้โหสวยมาก <laughs> เดี๋ยวจะพาไปกินข้าวนอกบ้าน
ไม่กินแล้ว
ไม่กินไม่หิว
ไม่อร่อย
ไม่อร่อยเออ
ดูมึงทำไม่ได้
เหรอจริงๆไง
อ๋อ
ไปกินนอกบ้านนี่ไม่อร่อยแต่ฉันเห็นพอพาไปที่ไรยายก็กินเยอะทุกทีเลยอะ
ไม่เคยกิน
ฮะ
ข้าวนอกบ้านไม่เคยกินสักที
ไม่เคยกิน กินก็ฝีมือฉัน วันนี้ใครอาบน้ำให้เนี่ย
ฮะ
ใครอาบน้ำให้เนี่ยวันเนี้ย
เอ๊ะใครอาบให้ไม่รู้เนี่ย
อ้าวจำไม่ได้เหรอ ใครอาบให้ยายยายไม่รู้เหรอ
ไอ้
ฮะ
ใครอาบให้ไม่รู้สิ
อ้าว ใครมาอาบน้ำให้ยายเนี่ยใครมาขโมยอาบน้ำยายเนี่ยฉันจะมาอาบให้สักหน่อยเนี่ย
อ่า
ฮะ
เอ๊ะใครอาบให้ไม่รู้เนี่ย
โอ้โหแล้วสตุ้งสตังค์นะยาย
ไม่รู้
ฮะ
ตังไม่มีที่ไหนเล่า
มีไหม
ไม่มี
ไม่มีเอาเดี๋ยวจะให้มีไหม
ฮะ
ไม่มีใช่ไหมไม่มีเดี๋ยวจะให้
ไม่มี
เหรออ้าวเดี๋ยวฉันให้จะเอาเท่าไหร่
เอาซื้อขนมกินเนี่ยนะ
จะเอาสักเท่าไหร่แล้ว
ให้เท่าไรก็เท่านั้นแหละไม่กะไม่กะเกณฑ์
หมื่นนึงพอไหม
<laughs>
<laughs> ไม่พอเหรอฮะหมื่นนึงพอไหม
ไม่พอ
<laughs> พอไม่พอ
ไม่พอ
ฮะ
ไม่พอ
ไม่พอเราจะเอาเท่าไหร่ ฮะ
<laughs> อ่า
เอ๋ไปเอากระเป๋าตังค์พี่มาที่เนี่ยจะตังค์ให้แม่ใหญ่หน่อยเนี่ยกระเป๋าตังค์พี่อยู่ในห้องน่ะเออ
เออ
ดูที่จะเอาเท่าไหร่
ให้เท่าไรเอาเท่านั้น
ให้เท่าไหร่เอาเท่านั้น
อ่า
ห้าบาท
อ้าวแล้ว
<laughs> ก็ยายบอกก็ยายบอกให้เท่าไหร่เอาเท่านั้นน่ะ
เอามันมันมันเกินไป
ฮะ
มันเกินไป
ห้าบาทนี่เกินไปใช่ไหมงั้น
สมเนื้อสมน้ำก็พอดี
เออห้าบาทเกินไปงั้นก็เอาไปสี่บาทแล้วกัน ฮะ ได้ไหม ไม่ได้ เอาก็ยี่ห้าบาทบอกเกินไปอะ
<laughs>
<laughs> จะเอาเท่าไหร่แน่
แล้วแต่จะให้
แล้วแต่จะให้
ไม่กะเกณฑ์
ถ้างั้นก็เอาไปสักสามบาท
ฮะ
สามบาท
โอ้ยสามบาทก๋วยเตี๋ยวก็ซื้อไม่ได้กิน
เหรอไม่ใช่ที่จะให้สามบาทเนี่ยทองสามบาทจะเอาไหม
<laughs>
<laughs> เอาเปล่า
เอาสิ
เออนี่ป่ะเดี๋ยวให้หยิบเอาเองนะจะเอาเท่าไหร่
<laughs>
อะไรอะไรก็บ่นไม่มีตังค์ไม่มีตังค์เนี่ยอ้าวหยิบเอาเองจะเอาเท่าไหร่ อ้าว
<laughs>
เอาดิ
หยิบเองไม่เอาสั่งให้หยิบให้
ไม่ช้ากันเนี่ยจะเอาเท่าไหร่เนี่ยตังค์มีเนี่ยอ้าว จะเอาเท่าไหร่
เอาหมดนี่เลย
เอาหมดนี่เลยเหรอเออเอาไปเลยทั้งนั้นอ่ะ
เออ <laughs>
<laughs> จะเอาไปไหนนะหมดนั่นอ่ะฮะ เอาจะเอาเท่าไหร่หยิบเอา ฮะ
ฮะ
จะเอาหมดนั่นเลยเหรอ
เอา ก็บอกจะเอาอะไรให้หยิบเอาก็เอาหมดเอง
<laughs> แล้วฉันจะใช้อะไรอ่ะ
<laughs> เออ
อ่ะอ่ะได้เอาไปหมดอ้าวคืนนี้เอามาฝากเอามารวมกันเอาอันนี้มารวมกันนี้แล้วก็ฉันจะได้แล้วก็ให้ฉันเอาไปฝาก
อ๋อไม่ไม่เอาไม่
ฮะงั้นอ่ะเอาเปล่าก็ให้หมดเนี่ยแล้วยายก็เอาของยายมารวมกันเด้
ไม่ไม่ <laughs> เอานี่ไม่บัวไม่มี
ฮะมีเท่าไหร่เอานี่
ไม่ ไม่มี
มีเท่าไหร่ก็มาใส่กระเป๋านี้รวมไว้
ไม่มี
แล้วก็ได้เอาไปฝาก
ไม่มี
<laughs> รู้ทัน รู้ทันได้แล้วเอาจะเอาเท่าไหร่หยิบอ่ะ
ไม่รู้หยิบไปเถอะ
ไม่เอาเอาก็ตาม
หยิบไปจะเอามากนะ
เอาเอาเท่าไหร่ก็ไม่ว่าก็ตามใจจะเอาเท่าไหร่ก็ให้หยิบเอาเลยก็เห็นบ่นไม่มีตังค์ไม่มีตังค์เอาเท่าไหร่ก็เอาไปเลย จะเอาแบงค์อะไรก็เอาไป
เอ๊ะ
อืม
เฮ้ย มันเขาเยอะแยะแยะ
ฮะอ้าว จะเอายายจะเอาเท่าไหร่ก็เอาไปที่แล้วแต่
เขาเยอะแยะแยะ
พอ พอเหรอแค่นั้นพอไหม
โอ้โห สอง
พอไหมไม่พอเอาอีกเออ
สาม สี
จะได้ชุ่มฉ่ำหัวใจสักทีบ่นอยู่ก็ไม่มีสตังค์เนี่ยอ้าว
่ ห้า หก เจ็ด
อืมพอไหม
เจ็ด
อ้าวไม่พอก็เอา
เอาอีก
อ่ะอ่ะ
<laughs>
เอาเอาเอาเท่าไหร่เอา เออบ่นไม่มีตังค์หน้าแห้งหน้าแห้งเอาเอาไป เออพอยัง
เอาละพอ
พอเหรอพอแน่นะ
เดี๋ยวจะ เดี๋ยวจะหมด <laughs> ถ้าเอาที่นี่หมดเลย
เดี๋ยวจะมา <laughs> แต่พอแน่ฉัน เออเอาเอาไม่เอาเอาไม่เอาฉันปิดกระเป๋าแล้วนะ
พอตอนนี้
พอแค่นั้นนะเออโอเค เอาไปเจ็ดสิบเนื้อเท่าไหร่นับสิอ่ะ อืม เออ นับดังๆจ้ะ
สิบ
สิบอ๋อเอาไปสิบบาทใช่ไหม เออสิบบาทก็พอแล้วใช่ไหม
<laughs> เออ
เออแค่นี้เอาเก็บไปแค่นี้ก็จะได้ไม่ต้องนาแห้งนาเหี่ยว
อ่า
เออให้แล้วนะ มีตังค์แล้วนะ
<laughs> เออ
เออ เออ
หนึ่ง
เออนับอีกแก้วอ้าว
สอง
บ่นอยู่ไม่มีตังค์หน้าแห้งหน้าเหี่ยวว่าต้องอย่างงี้ยายดอกไม้เนี่ยยายายดอกไม้เนี่ยทุกคน
สาม สี่ ห้า
อืมให้
หก
<laughs> ความสุขทางใจ
เจ็ด แปด
เนาะคนแก่ก็เป็นเงี้ยอย่ามาว่าโลภโมโทสันอะไรเลย
เก้าเอาอีก เอามาอีกใบ
คนแก่ก็ต้องเป็นอย่างนี้แหละ เออบางคนมาว่ายายฉันไม่ได้นะเออ
เก้าแล้ว
อ้าว อ่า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 อืม เก้าแล้วใช่ไหมอ่าอีกใบหนึ่ง
เอามาอีก
อ่าจากอีกใบก็พอเหรอพอแน่นะ ฮะ
เอาละ
พอนะ
สิบ
เออสิบอืม แบงค์ยี่สิบ
เขามีเยอะเนี่ย
อ่ะแบงค์ยี่สิบทั้งนั้นเลยนะสิบใบก็เท่าไหร่สองร้อยใช่ไหม ใช่ไหมนะ สองร้อย
แบงค์อะไรเนี่ย
แบงค์ยี่สิบ ใช้แบงค์ยี่สิบไปแล้ว ฮะ
หน่วยหน่วยสิบร้อยพัน
ฮะ แบงค์พันเหรอนะ
วันละพัน
อ้าวเหรอฉันก็นึกเอาใบละยี่สิบตายแล้วเอาใบละพันฉันไปเหรอนะ
<laughs>
<laughs> โอ้โห ฉันก็นึกเอาใบละยี่สิบโอ้โหพลาดท่าฉันแล้วเนี่ยยาย
หน่วยสิบ
ฮะ
ร้อยพัน
โอ้โห ไม่ใช่แบงค์ยี่สิบเหรอยายนับผิดเปล่า
ไม่ผิด
ฮะ
หน่วยสิบร้อยพัน
โอ้โห แล้วเอาไปกี่ใบ
<laughs> ที่ไปเว้ยเนี่ย
<laughs> นับอีกแล้วโอ้โหเอาไปสิบใบเลยเนี่ยไม่ไหวแล้วเนี่ย
หนึ่ง สอง สาม
นับเยอะเออ
สี่ ห้า
อืม
หก เจ็ด
เออ
แปด เก้า สิบพอดีเลย
เออสิบพอดีเลยอ่ะมีความสุขยังทีเนี้ย
<laughs> ฮะ
มีความสุขไหม มีความสุขไหมชื่นใจยัง
เอาชื่นใจแล้วแต่ยังไม่พอ
ยืนใจแล้วยังไม่พออีกเหรอ <laughs> จะเอาอีกเหรอเอาอีกก็ได้เนี่ยเอาเปล่า
<laughs>
ฮะ
เออ
เอออ่าโออ่าโอเคให้แล้วนะอันนี้ยายเล็กคันนี้นะเอารวมกันไว้รวมกันไว้แล้วก็มาฝากฉันไว้เอาไปฝาก
มีอยู่สิบใบ รวมไข่แล้ว
เนี่ยรวมกันกับในกระเป๋าเนี่ย
โอ้ยไม่ได้ไม่รวมหรอก
ฮะอ้าวนี่ยายนี่ยาย รวมกันจะได้ได้เยอะๆไง ฮะแล้วก็เอาไปฝากเอาไหม
ไม่ รวม
จะไปฝากยัง ฮะ
อ๋อ
จะไปฝากยัง
สิบใบ
เออจะเอาไปฝากยัง ฮะ
ฝากก็ฝาก
ฝากก็ฝากนะเอาไปฝาก ไม่เก็บไว้เหรอให้เอาไปฝากเหรอ ฮะ
เอาเก็บไว้
เอาเก็บไว้โอ้โหสรุปแล้วให้ให้เอาไปเก็บขอขอแค่นับแค่นี้ก็ชื่นใจแล้วใช่ไหม เอออ้าวแล้วฝากแค่นี้พอไม่เอาอันนี้มาฝากด้วยเหรอ ในในกระเป๋าอะมาฝากรวมกัน
ไม่รวมหรอก
ฮะ
เอาไว้ตั้งหากกัน
เอาไว้ตั้งหากกันโอ้โหส่วนนี้ให้ไปฝากใช่ไหม
อ่า
เออชื่นใจแล้วยังชื่นใจยัง
อ่า
ชื่นใจแล้วอ่ายิ้มหน่อยนะยิ้มเออยายมีสตังค์ยายได้ตังค์ไปฝากแล้วชื่นใจหัวเราะฮ่าฮ่าให้ดังๆหน่อย มีบอกบอกงี้มีตังค์แล้วเว้ยบอก
มีตังค์แล้วเว้ย
ยายมีสตังค์แล้ว
ยายมีตังค์แล้ว
ฝากแล้วฝากไอ้หนึ่งหมดเลย
อ่า
ความสุขเล็กๆน้อยๆนะคะ
เออ
เออความสุขหาได้หาได้ หาได้แบบนี้นะ